โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลินิกห้องน้ำจากช่างส้วมในตำนานนะครับ เข้าดำเนินงานนะฮะตรวจเช็ค แก้ไขนะฮะ defect งานต่างๆ ที่ช่างชุดเดิมได้ทำไว้นะฮะเป็นบ้าน ทั้งหมด 9 ห้องน้ำนะฮะ ลูกค้าให้ความไว้วางใจช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะเข้าดำเนินงานตรวจเช็ค แล้วก็เก็บงาน defect นะฮะโอเค สิ่งที่อยากจะนำเสนอนะฮะก็คือนี่ดูหน้างานเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นคราบของไอตัวกาวตัวปูนยาแนวนะฮะใช้กับอ่างล้างหน้าเห็นไหมฮะ ถ้าให้แนะนำนะครับปูนยาแนว นะฮะให้แนะนำใช้กับแค่ชักโครกหรือว่าแค่ยาแนวกระเบื้องนะฮะอย่างไอพวกอ่างล้างหน้า โถปัสสาวะชายอ่างล้างหน้าพวกนี้ แนะนำให้ใช้เป็นซิลิโคนแบบกันเชื้อรานะฮะเพราะอะไรเพราะว่า ปูนยาแนวเนี่ยเวลายึดกับไอตัวเอามาเก็บขอบของอ่างล้างหน้าเนี่ย พื้นไอเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นหินนะฮะซึ่งมันมีความลื่นนะฮะมันจะไม่กินกับตัว ยาแนวนะฮะเวลาใช้งานไปนานๆมันก็จะเกิดการร่อนเห็นไหมฮะ เกิดการหลุดร่อน
ไม่ได้ใช้งานนานตรงนี้ยังไม่ได้ใช้งานเลย
ครับ เกิดการหลุดร่อนแล้วคราวนี้มันก็จะถ้ามีคราบน้ำเข้าแล้วก็จะเกิดเชื้อราดำสกปรกได้ง่ายนะฮะก็คือเห็นไหมฮะมันจะเป็นหลุดออกไปเลยไม่แนะนำให้ใช้นะฮะถ้า ให้แนะนำจริงๆแนะนำเป็นซิลิโคนนะฮะจะดูสวยงามและเนียนตากว่านะฮะโอเค